กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขเสนอ พี่หมอหญิงขอแชร์ ตอนมะเร็งลำไส้ใหญ่และไส้ตรง
นี่คุณ ฉันบอกหลายรอบแล้วนะว่ากินผักบ้าง ฉันเตรียมมาแล้ว กินด้วยกันก็ได้ เอาปะโท กินสักหน่อยสิคุณ ไม่รู้จะทำยังไงกับคุณแล้วเนี่ย ที่พูดก็เพราะเป็นห่วง อยากให้อยู่ด้วยกันนานๆ คุณเล่นกินพวกไส้กรอก หมูกระทะ แทบทุกวันเลย
แหม คุณก็เวอร์ไป กินแค่เนี้ยมันจะส่งผลอะไรนักหนา
ส่งผลสิคะ
อ้าว
อ้าวพี่หมอ
พี่หมอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทั้งสองคน เมื่อกี้พี่หมอได้ยินแว่วๆว่าอะไรแค่นี้แค่นั้นนะคะ
ก็ภรรยาผมนะสิครับพี่หมอ ผมกินไส้กรอกหมูกระทะแค่เนี้ยบ่นผมหูชาหมดแล้วเนี่ย
แล้วกินบ่อยแค่ไหนล่ะคะ
ก็เออทุกทุกวันนะครับ
มิน่าล่ะดูสนิทกันเชียว
กับภรรยาผมเหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะกับคนนั้นนะคะ
เฮ้ย
เฮ้ย
สวัสดีค่ะหนูชื่อมะเร็งลำไส้ใหญ่และไส้ตรงหนูอยากเป็นเพื่อนกับทุกคนเลยโดยเฉพาะพี่ชายคนนี้ค่ะ
เฮ้ยไม่เอาอ่ะ
หนูนิสัยดีนะถึงบางทีอาจจะร้ายไปบ้างทั้งทำให้คนเสียชีวิตวันละสิบห้าคนหรือ ห้าพันสามร้อยสามสิบสอง คนต่อปีโดยพบมากเป็นอันดับสามในชายไทยและอันดับสองในหญิงไทยแถมหนูยังสร้างผู้ป่วยรายใหม่มากถึง สี่สิบสี่ คนต่อวันหรือ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยสามสิบเก้า คนต่อปีเลยนะคะ <laughs> อย่าประมาทนะคะยิ่งถ้าคุณมีความเสี่ยงทั้งจากการสูบบุหรี่และดื่มแอลกอฮอล์ มีภาวะอ้วนน้ำหนักเกินกินอาหารประเภทเนื้อสัตว์แปรรูปและเนื้อแดงเป็นประจำ ขาดการออกกำลังกายหรือมีประวัติครอบครัวหรือตนเองเป็นติ่งเนื้อในลำไส้ โดยสัญญาณอันตรายของโรคมะเร็งลำไส้และไส้ตรงมีทั้งถ่ายอุจจาระผิดปกติมีอาการท้องผูกสลับท้องเสีย ถ่ายอุจจาระบ่อยครั้งถ่ายไม่สุดหรือถ่ายมีมูกปนเลือดมีอุจจาระเล็กลงมีอาการปวดท้องแน่นท้องท้องอืดจุกเสียดบ่อยๆ พี่อายุเท่าไหร่คะพี่
อ่าห้าห้าห้าสิบสอง
วัยนี้ยิ่งต้องระวังเลยค่ะเพราะวัยห้าสิบขึ้นไปควรได้รับการตรวจคัดกรองปัจจุบันสามารถเข้ารับการตรวจหาเม็ดเลือดแดงแฝงในอุจจาระได้ฟรีทุกสองปีหากมีความผิดปกติควรได้รับการส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ด้วยนะคะ
ตรวจเลยค่ะพี่หมอ พาสามีหนูไปตรวจเลย
ดีเลยค่ะ เพราะมะเร็งรู้เร็วรักษาทันป้องกันได้